เราอยู่กันที่แบบฝึกหัด 8.8 นะครับ แบบฝึกหัดนี้ให้ทำการแสดงวิธีหาความจุนะครับของภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ความจุหมายถึงอะไรครับ หมายถึงสิ่งที่จะใส่เข้าไปนะครับ ไอตัวภาชนะตรงนี้สามารถใส่เข้าไปได้มากน้อยขนาดไหน ฉะนั้นมันก็คือเรื่องเดียวกับปริมาตรนะครับ ถ้าลักษณะของรูปทรงตรงนี้มีขนาดปริมาตรเท่าไหร่ มันก็คือจุได้เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความจุก็ได้นะของรูปทรง สี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ทีนี้รูปทรงแรกนี่ครับเขาบอกว่าเป็นกล่องพลาสติกนะครับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดแล้วได้ดังรูปครับ ก็มีอะไรครับ มี 10 มี 20 แล้วก็มี 25 ในการหาปริมาตรหรือความจุเรายังคงใช้ พื้นที่ฐานคูณสูงหรือ ความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะครับ ฉะนั้นเขาไม่ได้ให้พื้นที่ฐานมาครับเขาวัดมาเป็นขนาดของแต่ละด้านนะครับ ความยาวเขาวัดมานะครับ ทีนี้ อะไร คือความกว้างอะไรคือความยาวอะไรคือความสูงนะครับ เราจะแทนค่าลงไป ด้านกว้างเราจะให้เป็นด้านสั้นนะครับ ก็คือ 10 ใช่ไหมครับ ด้านยาวและด้านสูงก็คือ อะไรครับ แนวตั้งลงมาอย่างนี้นะครับ เวลาเราวัดความสูงของคนนะครับ วัดความสูงของเราเองนะ ฉะนั้นอันนี้ได้ความสูงครับ และด้านสั้นเป็นด้านกว้าง และก็ที่ยาวกว่าเป็นด้านยาวนะครับ หรือว่าความยาวครับ ดังนั้นเราก็จะกำหนดสูตรเข้าไปแล้วก็แทนค่าครับ เขาให้เราทำการแสดงวิธีหาเนาะ ฉะนั้นเราทำการระบุไปก่อนครับว่าวิธีทำของเรานะครับ ขอเลื่อนหน่อยดีกว่านะครับ จะได้เห็นได้ครบทั้งหมด แล้วก็เริ่มใส่สูตรเข้าไปครับ สูตรของการหาปริมาตรหรือความจุนะครับ ก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงครับ หรือว่าความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ความกว้างนะ ความยาวแล้วก็ความสูงก็คือตรงนี้ครับ โอเคครับ 10 20 แล้วก็ 25 ฉะนั้นแทนค่าลงไปครับ กล่องพลาสติกกล่องนี้ก็จะมีความจุหรือปริมาตรนะครับ เท่ากับความกว้างที่ 10 เท่ากับความกว้างที่ 10 คูณด้วยความยาวที่ 20 แล้วก็คูณด้วยความสูงที่ 25 นะครับ 10 20 และ 25 เป็นเซนติเมตร ฉะนั้นเมื่อคูณออกมาแล้วหน่วยจะได้เป็นความจุก็คือลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ได้คำตอบออกมาเท่าไหร่ครับ เราได้คำตอบของผลคูณเท่ากับ 5,000 นะครับ ฉะนั้นก็ได้ 5,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร และนำไปตอบคำถามครับ ข้อนี้จึงได้คำตอบออกมาเท่ากับ 5,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ได้ 5,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ มาดูข้อที่ 2 กัน ข้อที่ 2 เป็นถาดครับ รูปทรงก็เป็นเห็นไหมก็เป็นไม่ต่างกันจากเดิมครับ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากครับ เพียงแต่ความตื้นนะฮะหรือว่าความสูงมันสูงน้อยลงครับ เห็นไหม ความสูงหรือความหนา ความสูงหรือความหนาเนี่ยครับมันมีลักษณะของที่เปลี่ยนไปนะครับ เราก็จะได้ในเรื่องของความกว้างความยาวเหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ กว้างก็ต้องสั้นหน่อยนะครับ 30 นะ แล้วก็ยาวอยู่ที่ 45 ส่วนความสูงก็คือความหนาที่มันได้ขึ้นมานะครับ เราก็จะรู้แล้วครับว่าของที่จะใส่ลงไปนะครับ หรือว่าความจุเนี่ยครับของถาดสี่เหลี่ยมมุมฉากตรงนี้ จะมีความจุเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความกว้างยาวสูงของมันนั่นเองครับฉะนั้นเริ่มต้นแสดงวิธีทำครับ นะครับ แล้วเราก็ กำหนดสูตรเข้าไปก่อนครับ ให้เขารู้นะฮะ เวลาเราแสดงวิธีทำก็คือ บอกให้เขารู้นะครับว่าขั้นตอนของเราเป็นยังไงนั่นเองนะครับ ฉะนั้นใส่สูตรเข้าไปก่อนครับ ก็คือความกว้างคูณความยาวคูณความสูงเนาะ ฉะนั้นความกว้างคือเท่าไหร่นะครับ 30 ความยาวคือ 45 แล้วความสูงก็คือ 5 เซน จากตรงไหนนะครับ กว้างตรงนี้นะครับ ยาวตรงนี้ครับ ก็คือสี่เหลี่ยมที่เป็นฐานอยู่ตรงข้างล่างนั่นเองครับ ก็คือกว้าง 30 ยาว 45 นะ ส่วนความสูงก็คือความหนาหรือตรงนี้นะครับ 5 เซนติเมตรแทนค่าลงไปเลยดีกว่าครับ ไม่ต้องพูดมาก ก็จะได้ 30 คูณ 45 คูณ 5 นะเขาวัดมาเป็นเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวคำตอบของผลการคูณก็จะต้องเป็นลูกบาศก์แล้วก็ตามด้วยเซนติเมตรครับ ได้คำตอบเท่าไหร่ครับ ถาดนี้มีความจุเท่ากับ 6,750 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองครับ ลองไปคูณดูนะ ฉะนั้นเราตอบคำถามข้อนี้ได้แล้วครับ 6,750 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองครับ ในหน้าที่ 109 เป็นอันว่าเสร็จทั้ง 2 ข้อแล้วครับ